เพราะว่าเรา
ครับสำหรับเช้านี้ก็ จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไปชม สถานที่ต่างๆนะครับของ อำเภอ ทุ่งส่งนะครับ จังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้ก็มี คอนเทนต์ที่จะถ่ายวิดีโอ เกี่ยวกับสถานีรถไฟแล้วก็ตลาดนะครับของอำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่รับชมอยู่นะครับ ก็ กดติดตามแล้วก็ ฝากแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ 2,750 million ครับ
บังขายแล้วกี่ปีแล้วนะ
ครับ
ขายมากี่ปีแล้ว
ขายมาหลายแล้วแหละ20 ปีแล้วมั้ง
20 กว่าปี
30 กว่า
30 กว่าเนาะ
ตั้งกพศ17กี่ปีแล้ว
อ๋อ ครับก็เป็น
สมัครเล่นไปเรื่อยเลย
พศ17กี่ปีแล้ว
ครับ ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับ ที่จะแนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆเดินทางมานะครับ
ครับครับมาคนมาบ่อยกันนะแต่ผม
ถึงทุ่งสงแล้วก็จะไม่ลืมที่จะแวะ มาทานข้าวหมดนะครับ ข้าวหมกไก่เนาะ ร้านก็จะอยู่ สี่แยกนะครับ เวลาเดินทางมาก็ ง่ายๆนะครับ ด้านหน้าของสถานี อำเภอทุ่งสงนะครับ แล้วก็ ร้านก็อยู่ตรงนี้นะครับ วันนี้ก็แนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เดินทางมาก็เป็นร้านอาหารมุสลิมนะครับรอกียะห์นะครับ
เพราะว่าเรา